สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา สอน Photoshop Adobe Photoshop พื้นฐานกันนะครับ พื้นฐานการใช้ Photoshop นะครับ การเปลี่ยนรูปสีเป็นขาวดำนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายๆวิธีนะครับ แต่วิธีที่พี่แนะนำวันนี้ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆนะครับ เพราะว่าไม่ต้องอะไรเลยนะครับ แค่เปิดรูปนะครับ เราก็ทำการจับรูปโยนลงมาในโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่คำว่า Image นะครับ มาที่คำว่า Mode นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Grayscale ตรงนี้ก็คลิก Discard ไปนะครับ แค่นี้เองครับ ถ้าเราต้องการเพิ่ม แสง ปรับแสงหรืออะไร เราก็มาที่คำว่า Image นะครับ Adjustment Brightness and Contrast เนี่ยนะครับ เราก็ลองดึงปรับดูนะครับ ปรับดู เพื่อจะความให้แสงเงามันเข้มขึ้นหรืออะไรอย่างนี้ ก็ เราก็กดถ้าเราพอใจแล้วเราก็กดโอเคไปนะครับ จากนั้นเราก็มา ที่ไฟล์แล้วก็ Save As นะครับ เผื่อว่าเราอยากจะได้ภาพต้นฉบับเอาไว้นะครับ เราก็ทำการ Save As พี่ก็เปลี่ยนชื่อเป็น BW นะครับ BW นะครับ กดโอเคไปนะครับ กด Save ไปนะครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ อันนี้ภาพจะได้ สวยหรือยังไงหรือมันแล้วแต่พื้นฐานของภาพด้วยนะครับ พี่จะให้ดู อีกภาพหนึ่งนะครับ ภาพนี้นะครับ นี่ก็จับโยนลงมาเลยครับ แล้วก็ทำวิธีการเดิมนะครับ Image แล้วก็โหมด Grayscale Discard เห็นไหมครับ คือภาพนี้เป็นภาพที่ชัดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรา เปลี่ยนเป็นโหมด Grayscale มันก็จะไม่ต้องปรับอะไรอีก เพราะว่ามันคมชัดอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับyura55ด้วยนะครับ สวัสดีครับ